กัญญา ขอบคุณนะคะเข้ามา
หน่วยสุภผล สุขังจะทิวิตังเทนตุ ขอให้ สุขสาม
เอาตามที่เราถนัดไปก่อน นะคะทุกคน
คุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธา
คุณเด้อค่ะเด้อ มาให้กำลังใจป้าติ๋มมือใหม่นะคะ
รณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเรียวทุกคน ใครยังอยู่กับป้าติ๋มบ้าง ชาวพุทธค่ะ <laughs> เราเป็น ไทยพุทธค่ะ ปฏิบัติตาม
ใจป้าติ๋มด้วย
วันหลังเราเจอกันอีกนะคะน้องมอสด้วยเหรอนะ ขอบคุณครับ
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์
ฝั่งข้างหลังมันไม่มีไฟอ่ะไฟมันอยู่ข้าง เพราะว่าข้างนอกฝนมันตกค่ะวันนี้ก็เลยเข้ามา เอากรวดน้ำตอนเย็นนะคะเนาะ จะได้สรรพสัตว์
ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมายายังกรรม
มีอะไรมาเล่าสู่กันฟัง
พระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ ข้าดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปาทมันใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมเหสุงสาตเสจสา นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า <coughs> อาหุนายโย พรหมมารและ อินทราชโลกปาลาจาเทวดาทั้งทวยตังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษ เอสาภควโตสาวกสังโฆ ตามกฎเกณฑ์ของ Facebook นะคะ ไป จบทำบัตรเย็นแล้วจ้ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า พุทโธโยสาปปานินางสรทโสมสังโฆนาโทตโลมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึงพยองเตธัมโมทุกขตคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามมายังภควันตังสังศิรสาชิเนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่อ่านต่อไป ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธมานายันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวันธรรมยังสังขานุสตินยังกะโลมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเค กุกัมมังปะกตังมายายังกรรมได้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรหารดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยสมสังโฆนาโทตโลมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึงพยองเตพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่ หนึ่งด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดี
ปุญญานิปกานิเมบุญทองที่ ข้าทำจงช่วยอำ
เย็น ไหล สักหน่อยนะคะเนาะ โย สยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อัน
ดีนะคะ
อื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกวลาของด้วยเสียงกล่าวธรรมัสสาหัสมิทาสีวธรรมโมเมสามิกิสโร
ยังพูดไม่เก่ง ยังไม่มีข้อ <laughs> ยังไม่มีข้ออะไรจะพูด เดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเนาะ
นะ ตาเชนวันเตยังสาธุสาสเน ด้วยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก พิยานกรุณาหิสมาคตัตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพยาน สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์
เลย จบแล้วค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จบ
หน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆสุ สังโฆโยสัพปปานินางสารนังเขมมุตตมัง เตนะสัจวัชเชนวันเตยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ละที เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใคร ข้าพเจ้าไหว้พระ ผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระ
ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ยังไม่รีบค่ะ เขาบอก
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นเบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณโพ พระสงฆ์